ณ ดินแดนยุทธหัตถีจังหวัดสุพรรณบุรี ท่ามกลางความเงียบสงบของอำเภอหนองยะไซ จะซ่อนอัญมณีเม็ดงามทางศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้ ขอต้อนรับทุกท่านสู่วัดหนองทราย ความงดงามที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยหัวใจ และนี่คือหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของ UNSEEN THAI THAI เสน่ห์วัฒนธรรมทั่วไทยที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตาของคุณเองสักครั้งค่ะ สถาปัตยกรรมแห่งความศรัทธา ความวิจิตรบรรจงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เกิดขึ้นจากปณิธานอันแน่วแน่ของพระอาจารย์ดิเรก อนุตตโร พระเถระหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ ท่านได้พลิกฟื้นทุ่งนาแห่งนี้ให้กลายเป็นแหล่งรวมงานศิลป์ช่างสิบหมู่ชั้นครู หมู่เรือนไทยและศาลาการประเรียนที่สร้างสรรค์จากไม้เก่า ด้วยวิธีการเข้าไม้แบบโบราณ ทุกการเข้าลิ่ม ตอกสลัก ไร้ซึ่งตะปู คือการอนุรักษ์ภูมิปัญญาช่างไทยเดิมให้คงอยู่ คู่แผ่นดินสุพรรณสืบไปค่ะ ปูนปั้นช่างสกุลอยุธยาและหอไตรกลางน้ำ งานปูนปั้นสด รอบอุโบสถและวิหาร ฝีมือช่างชั้นบรมครูที่บรรจงปั้นลวดลายทีละชิ้น ตามขนบศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย หอพระไตรปิฎกกลางน้ำ สถาปัตยกรรมทรงไทยที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างามกลางแม่น้ำภายในวิหารประดิษฐานพระศรีศาสดาเบญจานุภาพ ท่ามกลางภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนสีที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติด้วยลายเส้นอันวิจิตร และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในงานพุทธศิลป์ วัดหนองทราย คือแหล่งกำเนิดวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณและสุนทรียศาสตร์ ผลงานทุกชิ้น ทั้งการพิมพ์ ทั้งการแกะพิมพ์ การหล่อโบราณ และการปั้นแปะ ล้วนผ่านมือและกระบวนการตามตำราเก่าแก่ โดยพระอาจารย์ดิเรก ท่านลงมือออกแบบและควบคุมด้วยตนเอง จนเป็นที่ยอมรับและศรัทธา วัดหนองทรายจึงไม่ใช่แค่เพียงวัดนะคะ แต่คือพิพิธภัณฑ์ที่มีลมหายใจ และคือพื้นที่แห่งความศรัทธา วันหยุดนี้ลองให้รางวัลกับชีวิตขับรถมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี มาสัมผัสความงามที่ UNSEEN THAI THAI เสน่ห์วัฒนธรรมทั่วไทย รอคอยให้คุณมาค้นพบ แล้วคุณจะรู้ว่าสุพรรณบุรีมีดีกว่าที่คิดค่ะ